เอาละครับก็ขอสวัสดีมิตรรักชาวสปอยทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพวกเราช่อง Area 365 สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพื่อนๆ 42 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับชมการสปอยโปรดเตรียมป๊อปคอร์นและน้ำอัดลมให้พร้อมด้วยนะครับเอาละครับหนังก็ได้เปิดมาในวันคริสต์มาสในเมืองแห่งหนึ่ง ซึ่งสาวสวยคนนี้เธอมีชื่อว่าแอดลี่นางเอกของเรา ในตอนนี้เธอก็กำลังจะเดินทางไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กให้กับเด็กหนุ่มอายุ 12 ปีนะครับ โดยเด็กหนุ่มที่ว่านี้เขามีชื่อว่าลุคพระเอกของเรานะ ซึ่งในตอนนี้เขาก็กำลังเล่นเกมอยู่กับเพื่อนสนิทที่ชื่อแกเล็ตอย่างสนุกสนานเลย ซึ่งลุคเนี่ยก็ตกหลุมรักแอดลี่มานานแล้ว เขาจึง search หาข้อมูลวิธีที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยทำให้เธอประทับใจ แกเล็ตก็ได้เตือนลุคนะว่าแอดลี่เนี่ยเขาแก่กว่านายตั้ง 5 ปี แถมยังสวยระดับนางฟ้าอีก แต่ลุคนี่ก็ไม่สนใจนะครับ คืนนี้แหละ ฉันจะทำให้เธอประทับใจให้ดู นายรอดูได้เลยเพื่อน ต่อมาแอดลี่ก็ได้เดินทางมาถึงบ้านลุคนะ และในตอนนี้พ่อแม่ของลุคก็กำลังจะเดินทางออกไปปาร์ตี้สังสรรค์ในวันคริสต์มาสนอกบ้านครับ แม่ก็ได้กำชับกับแอดลี่ว่าลุคช่วงนี้เขาชอบนอนละเมอ แม่จะบอกหนูว่าให้ใช้ดินสอเนี่ยคั่นกลอนประตูไว้ ถ้าลุคเดินละเมอออกมาตอนดึกก็จะมีเสียงดัง และแม่ก็ได้ฝากให้เธอเนี่ยดูแลลุคด้วย และนี่ก็เป็นเวลาที่ลุคนั้นรอคอย เวลาที่พ่อแม่ของเขานั้นไม่อยู่บ้าน ส่วนแกเล็ตก็ขอตัวกลับบ้านทำให้ตอนนี้ในบ้านของเขาเนี่ยก็เหลือลุคกับแอดลี่อยู่แค่2 ต่อ 2 เข้าทางละ ลุคเขาก็พยายามที่จะชวนแอดลี่มานั่งดูหนังด้วยกันนะ แต่เธอนั้นก็ไม่ยอมมาดูด้วย เพราะเธอติดคุยโทรศัพท์กับแฟนหนุ่มของเธออยู่ครับ และนั่นก็ทำให้ลุคถึงกับเซ็งเลย จึงต้องงัดแผน 2 มาใช้ครับ ลุคก็รู้ว่าแอดลี่เนี่ยกลัวแมงมุมมากๆ เขาได้โยนแมงมุมใส่เธอตอนที่เธอเนี่ยกำลังคุยโทรศัพท์ และแผนก็สำเร็จครับ แอดลี่ต้องวางสายเลย หลังจากนั้นเธอก็มานั่งดูหนังอย่างสบายใจ จนกระทั่งลุคได้เดินเข้ามาพร้อมกับขวดไวน์ที่เขาถือมาด้วย ลุคได้เปิดไวน์ดื่มเพื่อโชว์พาวแบบวัยรุ่นเมกาครับ แอดลี่ที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจเลย เธอได้ต่อว่าลุคว่านายเนี่ยยังเด็กนะ นายไม่ควรดื่มมัน แต่ลุคกลับไม่สนใจและก็ได้บอกว่าผมอะโตเป็นหนุ่มแล้วครับ และผมเนี่ยก็ดื่มเป็นประจำอีกด้วย แต่ที่สำคัญก็คือผมเนี่ยคอแข็งสุดๆเลย แต่แอดลี่ก็รู้ทันนะ เธอได้บอกว่าไอ้ที่นายกำลังทำอยู่เนี่ยมันไม่ได้ทำให้นายดูเท่หรอกนะ และเธอก็ขอขวดไวน์จากลุคเพื่อที่จะเอาไปเททิ้ง และระหว่างที่เธอเททิ้งอยู่เนี่ยกลับเสียดายไวน์ขวดนั้นซะอย่างนั้น เลยขอดื่มสักอึกสองอึกแล้วกัน แต่จังหวะนั้นลุคก็เข้ามาเห็นพอดีฮันแน่ถ้าเธอไม่พูดฉันไม่พูดก็ไม่มีใครรู้หรอกลุคได้บอกกับเธอ แอดลี่ก็ตกลงครับ แล้วในตอนนั้นโทรศัพท์ก็ได้ดังขึ้น เธอนั้นก็ตกใจเลย แต่เมื่อเธอรับสายกลับไม่มีใครพูดครับ และทั้งคู่ก็กลับมานั่งดูทีวีกันอย่างสบายใจ ลุคก็ได้เปิดประเด็นถามเธอว่าทำไมเธอเป็นแฟนกับลิกกี้เหรอ มันมีดีตรงไหน แล้วอย่างแฟนเก่าเธอที่ชื่อเจลินี่ล่ะทำไมเธอถึงได้คบแฟนงี่เง่าแบบนี้ แอดลี่นี่ก็งงเลยครับ ว่ามาถามอะไรแบบนี้วะเนี่ยลุคคุยเรื่องอื่นได้ไหม ฉันคิดว่าเธอเมามากแล้วเธอขึ้นไปนอนได้แล้วเด็กน้อยลุคนี่ก็ขึ้นเลยครับได้ตอบกลับไปว่าผมเนี่ยไม่เด็กอีกต่อไปแล้วอีก2อาทิตย์ผมก็จะอายุ13ละคือลุคเนี่ยพยายามที่จะทำให้ตัวเองดูเท่ดูแมนเพื่อให้แอดลี่เนี่ยหันมาชอบเขานะครับแต่ก็ไม่เจียมตัวเลยเพราะว่าแอดลี่นั้นก็มีแฟนอยู่แล้วและเธอก็เห็นลุคเป็นเพียงแค่น้องชายคนหนึ่งเท่านั้นเสียดายเนอะถ้าเธออายุเท่าฉันแล้วก็ฉันอาจจะยอมคบกับนายก็ได้นะเหมือนว่าแอดลี่เนี่ยพยายามที่จะพูดให้ความหวังกับลุคนิดๆนะครับแล้วจู่ๆเสียงเคาะประตูก็ได้ดังขึ้นปรากฏว่ามีพิซซ่ามาส่งที่หน้าบ้านครับทั้งที่ไม่มีใครสั่งเลยแล้วลุคนี่ก็รีบวิ่งไปจัดโต๊ะรอเลยครับเขานี่จุดเทียนรอ feel อย่างโรแมนติกเลยแอดลี่เห็นนี่ก็ประหลาดใจว่าทำไมลุคทำตัวแปลกๆนะและทั้งคู่ก็นั่งกินพิซซ่าดูหนังกันอย่างมีความสุขลุคนี่ก็ตีเนียนเลยนะครับเอาหัวไปซบที่ไหล่เธอซะอย่างนั้นและในตอนนั้นโทรศัพท์ของเธอก็ได้ดังขึ้นแฟนของเธอโทรมานั่นเองแต่เธอกลับไม่ยอมรับสายแล้วก็ได้นั่งดูหนังต่อกับลุคอย่างมีความสุขลุคเห็นแบบนั้นก็ยิ้มแก้มปริเลยครับจนกระทั่งหนังเล่นมาถึงตอนสยองขวัญแอดลี่นั้นก็กลัวสุดขีดจนเผลอเอื้อมมือไปจับมือลุคแบบไม่ทันตั้งใจแต่ลุคนี่ก็คิดว่าเธอนั้นอยากครับเขาก็ได้จู่โจมเข้าไปจูบเธอก่อนซะเลยแอดลี่ก็เลยผลักลุคออกจากตัวเธออย่างรวดเร็วเลยนี่นายทำอะไรของนายเนี่ยฉันมีแฟนแล้วจะทำแบบนี้ไม่ได้นะจู่ๆเสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นอีกครั้งพร้อมกับเสียงปริศนาที่บอกว่าฉันเห็นเธอนะแอดลี่จึงพยายามเดินไปดูที่หน้าต่างแต่ก็ไม่เห็นใครแล้วก็ได้ชูนิ้วให้ไปหนึ่งทีและเธอก็เริ่มรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยครับแอดลี่จึงให้ลุกโยนโทรศัพท์มาให้เธอเพื่อที่จะโทรแจ้งตำรวจแต่ลุกกลับโยนพลาดโยนมือถือของแอดลี่ลงตู้ปลาซะอย่างนั้นพังเลยสิครับแล้วในตอนนั้นน่ะเสียงกดกริ่งที่ประตูก็ได้ดังขึ้นอีกลุคนี่ออกตัวแรงเลยครับเดินออกไปเปิดประตูอย่างกล้าหาญโดยที่ไม่สนคำเตือนของแอดลี่เลยแต่เมื่อเปิดประตูมากลับไม่เจอใครลุคก็ได้ตะโกนออกไปว่าถ้าแน่จริงนายก็ออกมาดิวะอย่างเท่เลยแล้วจู่ๆก็มีชายปริศนาพุ่งเข้ามาโจมตีลุคทันทีและชายปริศนาที่ว่าก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเจ้าแกเล็ตเพื่อนลุคนั่นเองครับลุคก็ถึงกับหน้าซีดเลยเกือบเท่อยู่แล้วเชียวทางแอดลี่ก็ได้ด่าแกเล็ตไปชุดใหญ่ฉันได้เกือบโทรแจ้งตำรวจแล้วนะแกจะโทรมาป่วนฉันทำไมฉันตกใจหมดแกเล็ตนี่ก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนโทรแล้วจู่ๆทั้ง3คนก็ได้ยินเสียงกระจกแตกที่ดังขึ้นมาจากชั้น2ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่แต่ด้วยหน้าที่พี่เลี้ยงของแอดลี่ที่ต้องดูแลเด็กๆเธอจึงอาสาเดินนำไปเพื่อดูว่าเสียงนั่นนะใครเป็นคนทำแต่เมื่อไปถึงห้องนั้นพวกเขาก็พบเพียงแค่ก้อนอิฐขนาดใหญ่ตกอยู่ที่พื้นแล้วก็เศษกระจกที่แตกเท่านั้นเนื่องจากโทรศัพท์ของแอดลี่ที่เพิ่งตกน้ำไปเธอจึงใช้โทรศัพท์บ้านเพื่อโทรหาตำรวจครับแต่ก็ดูเหมือนว่าสายโทรศัพท์นั้นก็เพิ่งโดนตัดไปเธอจึงหันมาใช้โน้ตบุ๊กเพื่อที่จะติดต่อคนภายนอกแต่สัญญาณ Wi-Fi กลับถูกล็อกอย่างปริศนาเธอจึงให้แกเล็ตเนี่ยแก้ไขโน้ตบุ๊กให้เธอหน่อยในระหว่างนี้แอดลี่และลุกก็จะออกไปนอกบ้านเพื่อที่จะขับรถไปขอความช่วยเหลือแต่ปรากฏว่ารถของเธอถูกเจาะยางรั่วจนไม่สามารถขับออกไปได้ครับและที่ช็อกไปกว่านั้นแกเล็ตได้ถือก้อนอิฐก้อนนั้นลงมา บนก้อนอิฐก็ได้มีข้อความเขียนเอาไว้ว่าถ้าแกหนีแกตาย แกเล็ตก็สติแตกเลยครับเลยจะขอตัวกลับบ้านก่อนเขาได้วิ่งออกไปนอกบ้านโดยไม่สนคำเตือนของใครเลยหลังจากนั้นที่วิ่งพ้นประตูไปแค่ไม่กี่ก้าวแกเล็ตกลับถูกยิงจนเขาล้มฟุบไปแอดลี่พยายามบอกให้ลุกใจเย็นและค่อยๆคิดว่าจะแก้สถานการณ์ยังไงต่อลุกได้บอกพ่อของเขามีปืนเราจะต้องไปเอามันเพื่อที่มาจัดการกับคนปริศนาคนนี้ในระหว่างที่ทั้งคู่จะไปเอาปืนลุกก็ได้สังเกตเงาคนร้ายพร้อมกับอาวุธปืนลูกซองลุกจึงได้รีบพาแอดลี่ขึ้นไปแอบที่ห้องใต้หลังคาแต่ลุกก็ได้เสนอตัวเองเพื่อที่จะไปเอาปืนให้แล้วให้เธอเนี่ยรออยู่อย่างเงียบๆคือแบบจะโชว์พาวโชว์เท่โชว์เก่งประมาณนั้นนะครับแต่แอดลี่เธอกลับไม่เห็นด้วยเธออยากที่จะไปด้วยจนทั้งคู่ก็ได้ไปเอาปืนมาได้สำเร็จและเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นชายปริศนาได้เปิดประตูเข้ามาในห้องที่ทั้งคู่อยู่พอดีพวกเขาทั้งคู่จึงได้เข้าไปหลบในตู้เสื้อผ้าได้ทันก่อนชายปริศนาคนนั้นเข้ามาชายปริศนาคนนั้นพยายามมองไปรอบๆห้องแต่ก็ไม่เจอใครลุกจึงได้ใช้โอกาสนั้นกอดเธอเพื่อเรียกขวัญกำลังใจเธอและบอกว่าเธอน่ะจะต้องปลอดภัยฉันจะดูแลเธอเองยังหล่อครับแต่ก็มีสิ่งผิดปกติที่แอดลี่สังเกตเห็นนั่นก็คือหมวกของชายปริศนาคนนั้นซึ่งมันดูคุ้นๆและเธอก็นึกออกพร้อมกับเดินออกจากตู้เสื้อผ้าโดยที่ไม่กลัวโจรคนนั้นเลยแอดลี่ได้บอกให้ชายปริศนาคนนั้นถอดหมวกออกเพราะว่าเธอจำได้หมวกนี้เป็นของนายนะลุกความจริงก็คือชายปริศนาคนนั้นก็คือแกเล็ตนั่นเองครับพวกเขาทั้งคู่จัดฉากเพื่อที่จะแกล้งแอดลี่ให้เธอกลัวและเธอนั้นกลับไม่ตลกด้วยสักนิดเลยเพราะลุกแค่ต้องการให้แอดลี่มองตัวเขาไม่ใช่เด็กเลยได้จัดฉากทุกอย่างขึ้นมาเพื่อให้ดูว่าเขาปกป้องเธอได้แต่แอดลี่ก็ไม่สนใจเดินตรงไปที่โทรศัพท์เพื่อที่จะรายงานเรื่องพวกนี้ให้พ่อแม่ของลุกนะครับและนั่นก็ทำให้ลุกเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเขาได้ตบแอดลี่จนนั้นสลบไปแกเล็ตนี้ตกใจเลยครับว่านายทำบ้าอะไรลงไปเนี่ยแต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ช่วยจับแอดลี่มัดไว้กับเก้าอี้เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาลุกก็อยู่ตรงหน้าเธอพร้อมกับบอกว่าห้ามแหกปากโวยวายและเขาก็ถือปืนขู่เธอด้วยนะครับแอดลี่พยายามขอร้องลุกให้ปล่อยเธอไปแต่เขาก็ไม่สนใจเลยนะพร้อมทั้งบอกแอดลี่ว่าเรามาเล่นเกมกันเถอะแล้วถ้าเธอชนะเขาจะปล่อยเธอไปโดยเกมนี้ก็คือให้ถามอีกฝ่ายถึงเรื่องจริงต่างๆหรือไม่ก็ท้าให้ทำเรื่องอะไรต่างๆประมาณนั้นลุกก็ได้ถามเธอว่าเธอเคยผ่านผู้ชายมาแล้วกี่คนแอดลี่ก็ได้ตอบว่าไม่เคยลุกนี่ถึงกับไม่เชื่อเลยครับสวยขนาดนี้แต่จู่ๆในตอนนั้นก็ได้มีเสียงเคาะประตูที่หน้าบ้านดังขึ้นและคนที่มานี่ก็คือลิกกี้แฟนหนุ่มของแอดลี่นั่นเองครับลิกกี้ได้อ้างว่าแอดลี่ได้ส่งข้อความหาเขาว่าให้เขามาที่นี่แต่ลุกนี่ก็ไม่ยอมให้เขาเข้าบ้านโดยเด็ดขาดครับแต่ลุกนี่ก็โดนลิกกี้พูดหวาดล้อมจนเขาเข้ามาในบ้านได้สำเร็จลิกกี้พยายามที่จะไปหาแอดลี่แต่หารู้ไหมว่าเธอนั้นถูกจับมัดเก้าอี้ไว้พร้อมกับปิดปากเธอไว้ไม่ให้ส่งเสียงลุกพยายามห้ามเขาเอาไว้แต่เขาก็ไม่ฟังลิกกี้ได้เดินขึ้นไปบนชั้น2เพื่อที่จะไปหาแอดลี่แต่ช่วงที่เขาเผลอลุกก็ได้เอาไม้เบสบอลฟาดเข้าไปที่หัวของเขาอย่างจังเลยครับจนเขานั้นสลบไปแต่ที่จริงแล้วลิกกี้ก็แค่แกล้งสลบไปเท่านั้นและก็ได้ลุกมาจัดการกับลุกแต่จังหวะนั้นแกเล็ตก็ได้ถือปืนลูกซองเข้ามาช่วยลุกไว้ได้ทัน นั่นก็ทำให้ลิกกี้ถูกนำตัวไปมัดไว้กับเก้าอี้ซึ่งอยู่ข้างๆกับแอดลี่ครับแต่ทางแกเล็ตกลับไม่เห็นด้วยกับการกระทำของลุคเพราะตอนแรกเขาคิดว่าแกล้งเล่นกันแค่สนุกสนานแต่นี่มันก็ทำเกินกว่าเหตุไปแล้วลุคได้พยายามปลอบใจแกเล็ตเขาได้บอกแกเล็ตว่าไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวทุกอย่างก็จะคลี่คลายเองลุคจึงเริ่มแผนการถัดไปเพราะไหนๆลิกกี้แฟนคนปัจจุบันก็ได้มาอยู่ที่นี่แล้วทำไมเราไม่ชวนเจลินี่แฟนเก่าของเธอมาร่วมวงด้วยล่ะในตอนนี้ลุคก็ได้พยายามโทรหาเจลินี่ในตอนนั้นแอดลี่ก็พยายามที่จะใช้เศษแก้วเนี่ยแก้มัดตัวเองและลิกกี้ก็พยายามเบี่ยงเบนความสนใจโดยการฉี่รดกางเกงนั่นก็ต้องทำให้ลุคมาจัดการเช็ดถูแต่ไม่ทันที่เธอจะแก้มัดลุคก็กลับมาพอดีและก็ได้ลากตัวลิกกี้ไปเล่นพิเรนตามทฤษฎีที่เขาได้อ่านเจอมาในหนังสือวิทยาศาสตร์ถ้าใครเอาถังสีโยนลงมาโดนหัวใครคนนั้นก็จะสลบแกเล็ตที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่เห็นด้วยครับพร้อมกับแย้งว่าถังสีนะเว้ยไม่ใช่ลูกโป่งถ้าตกลงมาจากชั้น2ขนาดนั้นลิกกี้ไม่น่ารอดอย่างแน่นอนเลยแต่ลุคกลับไม่สนใจครับและในตอนนั้นแอดลี่ก็ได้แก้มัดสำเร็จพร้อมทั้งถือปืนติดตัวไปด้วยแอดลี่ได้เล็งปืนไปที่ลุคและขู่ว่าให้เขาวางถังสีลงแล้วก็ปล่อยพวกเราไปลุคก็ยอมวางนะครับแต่วางถังลงมาจากชั้น2ทำให้ถังสีนั้นน่ะตกมาโดนหัวลิกกี้อย่างจังจนเขานั้นเสียชีวิตคาที่ต่อหน้าต่อตาแอดลี่เลยครับลุคก็หัวเราะชอบใจอย่างแรงเลยแล้วก็พูดท้าทายให้แอดลี่เนี่ยยิงเขาเลยและนั่นก็ทำให้เธอรู้ว่าปืนในมือของเธอเนี่ยมันไม่มีลูกกระสุนครับเธอได้ตัดสินใจวิ่งหนีทันทีเพื่อที่จะไปขอความช่วยเหลือแต่เธอกลับสะดุดล้มและสลบไปเสียก่อนหลังจากที่ตื่นขึ้นมาก็พบว่าเธอเนี่ยถูกจับมัดไว้กับเก้าอี้พร้อมกับไฟตกแต่งอย่างสวยงามเลยแกเล็ตได้ถามลุคอีกครั้งว่าทำไมแกถึงได้ทำกับลิกกี้แบบนี้เราจะต้องติดคุกแน่ๆเลยแต่ลุคก็บอกให้แกเล็ตเนี่ยใจเย็นๆแล้วก็ทำตามที่เขาบอกพวกเราเนี่ยจะรอดในตอนนั้นเจลินี่ก็เดินทางมาถึงบ้านลุคลุคก็ได้ออกไปต้อนรับอย่างเป็นมิตรโดยที่บอกเขาไปว่าถ้าเขาอยากขอโทษอะไรเธอก็ให้เขียนลงไปในสมุดเล่มนี้แล้วเธอจะยอมออกมาคุยกับนายเจลินี่ก็ตั้งหน้าตั้งตาเขียนจดหมายขอโทษเธอในตอนนั้นลุคก็ได้เอาเชือกมารัดคอเอาไว้พร้อมใช้รถตัดหญ้าดึงเชือกนั่นจนเจลินี่เนี่ยทนไม่ไหวเขาก็ได้ขาดใจตายครับบอกเลยว่าเถื่อนสุดๆในตอนนั้นแอดลี่ก็พยายามบอกให้แกเล็ตกลับตัวกลับใจก่อนที่เหตุการณ์มันจะบานปลายไปมากกว่านี้ซึ่งฉันก็รู้ว่าเธอเนี่ยเป็นคนดีเธอจะต้องปล่อยตัวฉันไปจนแกเล็ตนั้นคิดได้ครับและพยายามที่จะแก้มัดให้กับเธอไม่นานเนี่ยเสียงปืนก็ได้ดังขึ้นลุคได้จัดการกับแกเล็ตอย่างเลือดเย็นพร้อมกับตะโกนบอกว่าถ้านายทำตามที่ฉันบอกตั้งแต่แรกนายก็คงไม่จบแบบนี้หรอกลุคก็ได้ไปนั่งข้างๆแอดลี่ซึ่งแอดลี่เนี่ยก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วว่าเธอไม่รอดแน่เธอจึงไม่ขอร้องอ้อนวอนอะไรอีกแล้วนั่นก็ทำให้ลุคไม่พอใจครับลุคได้ลุกขึ้นมาพร้อมกับหยิบมีดแทงเข้าไปที่คอของเธออย่างจังจนเธอนั้นเสียชีวิตหลังจากนั้นลุคก็ได้ทำการเก็บหลักฐานลบลายนิ้วมือของตัวเองภายในบ้านจนหมดโดยสร้างสถานการณ์ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันได้เกิดขึ้นหลังจากที่เขาเข้านอนไปแล้วประมาณว่าแอดลี่เนี่ยได้ชวนลิกกี้มาเมาด้วยกันแล้วแฟนเก่าอย่างเจเรนี่ก็ได้เกิดหึงหวงและก็ได้จัดการทั้งคู่อย่างเลือดเย็นและแกเล็ตก็ได้เข้ามาเห็นเหตุการณ์จึงโดนจัดการไปด้วยครับและสมุดเจเรนี่ที่ได้เขียนขอโทษแอดลี่ก็เป็นเหมือนหลักฐานสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้แล้วเขาก็จบชีวิตลง โดยการผูกคอตาย ลุคก็ได้เริ่มจัดฉากโดยการเอาดินสอมาวางคั่นไว้กับประตูหน้าห้องนอนทำเหมือนว่าเขาไม่เคยออกจากห้องเลยตอนที่เกิดเหตุ เวลาต่อมาพ่อแม่ของเขาก็กลับมา แล้วก็ช็อกกับสภาพบ้านที่เห็น โดยที่หารู้ไม่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นฝีมือลูกชายของพวกเขา ที่กำลังจะตีเนียนนอนหลับอย่างสบายใจ คือแบบว่าสร้างภาพจัดเลย หลังจากที่ตำรวจมาถึงก็พบว่าคนที่เนียนกว่าลุคนั่นก็คือแอดลี่ครับ เธอนั้นยังไม่ตาย ลุคได้ยินตำรวจคุยกันว่า เธอนั้นฉลาดได้เอาเทปกาวปิดปากแผลห้ามเลือดเอาไว้ ลุคที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้รีบวิ่งมาดูที่หน้าต่าง แล้วก็เห็นว่าแอดลี่กำลังถูกส่งตัวไปรักษา และในตอนที่เธอกำลังขึ้นรถพยาบาลไปนั้น ก็ได้ชูนิ้วกลางให้กล้วยลุกไปหนึ่งที แล้วหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม อยากให้สปอยหนังเรื่องอะไร ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างด้วยนะครับ